สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้เรามาดู FC มาขอถ่ายรูปกับลุงนะคะ ขออนุญาตบุคคลในภาพทุกท่านบันทึกภาพและเผยแพร่นะคะ
โอ้ยเหนื่อยว่ะโอ้ยเสียงเลยโอ้ย
มาเข้าเลย
เช่าโรงแรมไว้แล้ว
นี่นะครับสาวๆทั้งนั้นนะครับมีแต่สาวๆนะครับสาวๆอายุเท่าไหร่ครับสาวๆคนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ไม่อยากบอกเลย
ประมาณ6ขึ้นนะครับ
หกก็พอ หกยังสวยนะคะหกยังสวย
คือเป็นอะไรที่หยาบคาย
เลขอะไรบอกไม่ได้บอกเลขอะไรอายุเลขเดียวเลขอะไร เจ็ด
นะคะ
สวยยังสาวกันอยู่
7
สาวสวย
มาได้เรา
อายุปล่อยมันไปแม่ปล่อยมันแซงไปเลยแม่อายุ
เอาซะจนว่าลุงพลเขินเลยนะครับ มีแต่สาวๆมีแต่สาวๆมา ขอถ่ายรูป ทั้งเดี่ยวทั้งหมู่ครับ
สาวเนาะ สาวเยอะเนาะ
ยังไม่ได้ถามเลยมาจากไหนกันครับ
กทมกทม
อายุมากที่สุดนี่คือ74ค่ะแล้วก็เด็กคือ6นะคะ พี่เขาบอกว่ารวมรถมากันทั้งคันเนี่ยประมาณพันกว่าเลยนะคะทุกท่านค่ะ โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ เต็มมาเลยนะคะ
สาวกทมครับ
อยากมาหาลุงพลนะครับ
เจอกันเจอกันเจอกัน
รถมา รถมาครับรถมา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 หลบก่อนหลบก่อนรถมา รถมาครับรถมา โอ้
แม่ห้องแหมจะหายมาใดก็แม่ห้องแหมกำ
สนุกสนานนะครับผมพ่อแม่พี่น้องสนุกสนานนะพี่เหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับ
คนจะหายเป็นคนอำเภอพาน
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายสาวๆด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะ กลับกรุงเทพแล้วนะคะ โชคดีมีชัยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ tukta saowsuphan channel นะคะ สวัสดีค่ะ